ถ้าตั้งผิดนี่เสร็จสองคนนี้เลย
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผิดผิด
ตั้งขวดให้ถูกสี ตั้งถูกเอาเงินไปหนึ่งร้อย เร็ว
ไม่ถูกเอาลงมาลงมาด้วย
ถูก
ไม่ถูก
ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก
นี่
ยังไม่ถูก
น้ำเดิมเปล่าวะ
ถูก
ถูก
เฮ้ยคนหมาน
ยังไม่ถูก
คนหมาน
ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก
อันนี้ภูมิตั้งแล้วนี่หว่า เอาครับภูมิ เฮ้ย
ยังไม่ถูก
เอาละเห็นแล้วเหลืออันเดียว
เอาละเอาละเหลืออยู่สอง
เหลือช่องเดียวเนี่ยเอามาเลย
ถูก ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก
ผมยังไม่ได้กับเขา ไม่ถูก
ยังไม่ถูก
โอ้
ยังไม่ถูก
เอาเหลืออันเดียวนั่นแหละ นี่จะมาแล้วหมดรอบแรก
ถูกต้อง
อย่างนี้มันเสร็จเรื่อง
เสร็จเลย
โอ้ได้คนละใบแล้วเว้ยเหลือสองใบ
โอ้สองร้อยสุดท้าย
ถูกไม่ถูก
ถ้าตั้งผิด
เสร็จเลย
ไม่ขึ้นเสร็จเลย ว่าลมดีวะวันนี้
แล้วตั้งเสร็จผิดเลยเสร็จเลย
ถ้าตั้งผิดนี่เสร็จสองคนนี้เลย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผิดผิด ผิด
ผิด
เอ้าบอกตรงเนี้ยลมพัดตรงเนี้ย
ยังไม่ถูก
เนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยุบ
ถูก
เออ
เอาไปเลย
เอาไปเลยผมบอก
หวานเจี๊ยบ
โอเค